สวัสดีครับผมตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะเดินเข้าไปชมที่น้ำตกสาริกานะครับผม ซึ่งก็ น่าจะค่อนข้างที่จะสวยมากนะครับ จะสวยไม่สวยนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันอีกทีนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงตรงบริเวณทางเข้าน้ำตกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะสวยไม่สวยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับ ครับสำหรับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง อุทยานน้ำตกสาริกานะครับ ผมจังหวัดนครนายกนะครับเดี๋ยวจะสวยแค่ไหนเดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับ ครับตอนนี้ก็กำลังเดินไปชมน้ำตกนะครับ น้ำตกอยู่ข้างหน้านะครับ ผมค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียว เป็นไงบ้างครับคุณนาย <laughs> เดี๋ยวไปชมข้างบนกันนะครับ ว่าจะสวยแค่ไหน เอา
ครับผมตอนนี้ก็มาถึงตรงบริเวณ ชมวิวน้ำตกสาริกาแล้วนะครับ สวยมากครับ วันนี้นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะครับ สำหรับทีมก็ พักเหนื่อยนะครับ ครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงบริเวณน้ำตกสาริกานะครับ ค่อนข้างที่จะสวยเลยทีเดียว น้ำเยอะนะครับ วันนี้น้ำเยอะ ช่วงเดือนกรกฎานะครับ ผมปลายเดือนกรกฎาน้ำเยอะมากนะครับ วันนี้ฝน ไม่ตกนะครับ ผม นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะครับ ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียว สวยมากครับสวยมาก <laughs> เป็นไงบ้างครับผม
เมียก็สิถามเป็นหยัง
เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไป เช็คอินที่ห้องพักนะครับผมที่แก่งสามชั้นนะครับ ภูสักทานบ่ ภูสักทานรีสอร์ทนะครับ สำหรับน้ำตกสาริกาก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผมโอกาสหน้าเดี๋ยวจะพามาชมกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ